เมื่อชายแก่สุดร่ำรวย เขาเนี่ยได้สอนโจรที่มาปล้นบ้านของเขา ให้กลายเป็นชายที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก และเรื่องราวของเขามันเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง I WANNA TELL และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสักหนึ่งร้อยห้าไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Finding Forrester กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับ มันเนี่ยก็จะเริ่มต้นขึ้นที่จาเมา เด็กหนุ่มผิวสีวัย สิบหก ปี ที่เขาเนี่ยตั้งใจจะตื่นแต่เช้า เพื่อที่จะออกไปเล่นบาสเกตบอลกับเพื่อนๆ แต่ทว่าเขาเนี่ยก็นอนตื่นสายจนแม่เนี่ยต้องปลุกเขาขึ้นมา ก่อนที่ตัวของจาเมาเขาเนี่ยจะออกไปรวมตัวกับเพื่อนๆ โดยที่ต่อมาหลังจากนั้น ในขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังเล่นบาสเกตบอลกันอยู่ กลุ่มวัยรุ่นในสนามเนี่ยก็ได้ถูกชายชื่อว่าวิลเลียมฟอเรสเตอร์ คอยเฝ้าดูด้วยกล้องส่องทางไกล ผ่านม่านหน้าต่างอพาร์ตเมนต์ชั้นบนที่อยู่ติดกับสนามอยู่บ่อยๆ ซึ่งพวกเด็กๆเนี่ยก็รู้ดีว่าถูกมองอยู่โดยตลอด แต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่เคยได้เห็นหน้าของชายผู้เก็บตัวที่ไม่เคยออกจากบ้านคนนี้เลยสักที โดยที่ต่อมาในระหว่างเวลาพักกลางวัน เพื่อนๆของจามาลเนี่ยก็ได้มาคุยกันเรื่องผีที่หน้าต่างอพาร์ตเมนต์บ้านนั้น ว่ามันเนี่ยมีเรื่องเล่าของเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในตึกนั้น โดยเธอเนี่ยก็ได้ยินเสียงเคาะเป็นจังหวะ และมันเนี่ยก็ค่อยๆลงบันไดมาเรื่อยๆ ในขณะที่เธอเนี่ยกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ทำให้เธอเนี่ยก็เลยรู้สึกกลัวมากเพราะคิดว่าเสียงนั้นต้องเป็นเสียงเคาะมีดแน่ๆ จนในที่สุดเสียงนั้นเนี่ยก็มาอยู่ที่หน้าประตูของเธอ ก่อนที่จู่ๆสายโทรศัพท์ของเธอเนี่ยก็ถูกตัดสัญญาณไป และนั่นเนี่ยก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ทุกคนได้เห็นเพื่อนผู้หญิงคนนั้น แต่ทว่าหลังจากที่จามาได้ฟัง เขาเนี่ยก็รู้สึกไม่เชื่อ เพราะเขาคิดว่าที่หน้าต่างนั่นมันเนี่ยก็เป็นแค่ชายแก่คนหนึ่งเท่านั้นเอง ทำให้เพื่อนๆเนี่ยก็เลยท้าให้จามาขึ้นไปบนตึกนั้น ซึ่งเขาที่เห็นว่ามันไม่มีอะไร จึงได้ตบปากรับคำไป และหลังจากที่เลิกเรียน วันนี้เนี่ยคุณครูก็ได้เชิญแม่มาคุยเรื่องผลสอบของจามา ซึ่งจามาเนี่ยก็ไม่เคยบอกแม่เลยว่าเขามีสอบด้วย เพราะแม่ได้ยินลูกพูดถึงแต่เรื่องบาสเกตบอลอย่างเดียว และก็เห็นลูกอ่านหนังสืออยู่ตลอด แต่ทว่าผลสอบของเขาเนี่ยก็ออกมาได้แค่เกรดซีเท่านั้น ส่วนที่ทางด้านของจามาเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้กลับบ้าน เขาได้ตามเพื่อนไปหาตั๋วดูแข่งบาสเกตบอล แต่พอดูบาสจบ เขาเนี่ยก็ไม่ได้ตรงกลับบ้านทันที เขากับกลุ่มเพื่อนเนี่ยพากันไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งนั้น ก่อนที่จามาเนี่ยจะขึ้นไปบนตึกทางบันไดหนีไฟ และเขาเนี่ยก็ได้แอบปีนเข้าไปทางหน้าต่างที่ไม่ได้ปิด โดยมันเนี่ยก็มีเพียงม่านบางๆปิดเอาไว้ และในห้องเนี่ยก็ปิดไฟมืดหมดแล้วทำให้จามาเนี่ยก็เลยเดินดูรอบๆอย่างเงียบๆ ซึ่งเขาเนี่ยก็เห็นลูกเบสบอลหลายลูกบนชั้นวางของ และทีวีเนี่ยก็ได้ถูกเปิดทิ้งไว้ โดยเปิดเสียงเพียงเบาๆเท่านั้น ก่อนที่เขาเนี่ยจะมองเห็นมีดเล่มหนึ่งที่วางอยู่บนโต๊ะ ทำให้จามาเนี่ยก็เลยหยิบมันใส่กระเป๋าเป้ของตัวเอง และในขณะที่เขาเนี่ยสำรวจดูอย่างอื่นต่อเขาเนี่ยก็ต้องตกใจเมื่ออยู่ดีๆเนี่ยก็ได้มีร่างหนึ่งโผล่ขึ้นมาอยู่ตรงหน้าทำให้เขาจึงรีบวิ่งหนีออกมาจากห้องโดยทิ้งเป้เอาไว้ในห้องนั้น และพอเห็นแบบนั้นเพื่อนๆเนี่ยก็ต่างตกใจตามเขาและก็วิ่งหนีกันไปหมด ซึ่งต่อจากนั้นในวันต่อมาจามาลเนี่ยก็ยังไปโรงเรียนตามปกติและเขาเนี่ยก็ยังคงตั้งใจเล่นบาสเกตบอลมากกว่าการตั้งใจเรียน จนมาถึงตอนเย็นเขาเนี่ยก็ได้เห็นว่าเป้ของตัวเองถูกแขวนไว้ตรงหน้าต่างอพาร์ตเมนต์ห้องนั้น ก่อนที่มันเนี่ยจะถูกโยนลงมาในตอนที่เขาเนี่ยยังคิดไม่ออกเลยว่าจะขึ้นไปเอายังไง และเมื่อจามาลได้กลับมาถึงที่บ้านเขาเนี่ยก็รีบเปิดกระเป๋าดูก่อนจะต้องพบว่าสมุดการบ้านของเขาได้รับการแก้คำผิดมาให้เต็มไปหมด ทำให้จามาลเนี่ยจึงกลับไปที่ห้องของชายแก่อีกครั้งเพื่ออธิบายว่าคืนนั้นเขากับเพื่อนเนี่ยเพียงแค่ต้องการท้าทายความกล้ากัน และก็ได้ถามออกไปว่าเขาเนี่ยจะสามารถเอาการบ้านมาให้ตรวจอีกได้ไหม ทำให้ฟอเรสเตอร์เนี่ยจึงตอบด้วยความโมโหและก็ประชดให้เขาเนี่ยไปเขียนเรียงความ ห้าพัน คำในหัวข้อทำไมจึงควรอยู่ให้ห่างจากบ้านของเขามาแทนจะดีกว่า ซึ่งจามาลเนี่ยก็ดันไปเขียนมาจริงๆครับก่อนจะเอาไปส่งให้ชายแก่ในวันถัดมา โดยวางมันเอาไว้ที่หน้าประตูห้องเพราะฟอเรสเตอร์เนี่ยไม่ยอมเปิดประตูให้เขา โดยที่ต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้นจามาลกับแม่เนี่ยก็ได้ถูกครูใหญ่เรียกให้มาพบ เพราะว่าผลสอบล่าสุดของจามาลนั้นดีมากจนโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งเนี่ยต้องการให้ทุนเขาเต็มจำนวนเพื่อให้เขาเนี่ยย้ายไปเรียนที่นั่น โดยยินดีจะให้เขาร่วมทีมบาสเกตบอลของโรงเรียนอีกด้วย แม้ว่าจะยังสับสนแต่สองแม่ลูกเนี่ยก็ยังไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธอะไรออกไป โดยหลังจากนั้นจามาลเนี่ยก็ได้แยกกับแม่แล้วไปที่ห้องของชายแก่อีกครั้ง ซึ่งคราวนี้เขาก็ไม่ได้เคาะประตูแต่แค่นั่งรออยู่ที่บันได และทางด้านของฟอเรสเตอร์เขาเนี่ยก็ได้เปิดประตูให้จามาลเข้าไปเอง และหลังจากที่จามาลเข้าไปข้างในได้แล้วจามาลเนี่ยก็เริ่มเล่าเรื่องของตัวเอง ว่าเขาเนี่ยอยู่กับแม่สองคนพ่อกับพี่ชายของเขาเนี่ยทิ้งไป นับตั้งแต่นั้นเขาเนี่ยก็เลยเริ่มเขียนหนังสือของเขาขึ้นมา ซึ่งฟอเรสเตอร์เนี่ยก็ได้อ่านและคืนเรียงความ ห้าพัน คำให้เด็กชายไป เขาเนี่ยจึงรับมันมาและกลับออกมาจากห้อง พอชายแก่ดูเหมือนจะไม่ค่อยอยากคุยอะไรมากเท่าไหร่ และเมื่อกลับมาถึงที่บ้านแม่เนี่ยก็ดีใจมากที่เขาจะได้ทุนเรียนฟรีในโรงเรียนที่ดีและเข้ายากมากๆทำให้ในค่ำนั้นเขากับแม่เนี่ยจึงได้หัวเราะกันอย่างเต็มที่ในระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ยทานมื้ออาหารค่ำด้วยกัน โดยหลังจากที่จามาลกับแม่เนี่ยตัดสินใจร่วมกันเขาเนี่ยก็ได้ตอบรับทุน ซึ่งทำให้หลังจากนั้นจามาลเนี่ยก็ต้องย้ายโรงเรียนไป และในวันแรกที่โรงเรียนใหม่จามาลเนี่ยก็ได้รู้จักกับแคลร์นักเรียนหญิงที่เป็นคนพาเขาทัวร์โรงเรียนและก็ให้คำแนะนำบางอย่างเกี่ยวกับการเรียนที่นี่ให้กับเขา ก่อนที่ตัวของจามาลจะเข้าเรียนคลาสการเขียน ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็ได้สอนเกี่ยวกับนักเขียนชื่อดังที่มีชื่อว่าวิลเลียมฟอเรสเตอร์ ที่เขาในเขียนหนังสือมามากมายแต่เลือกที่จะตีพิมพ์เพียงแค่เล่มเดียวเท่านั้น โดยหลังจากเลิกเรียนในวันนั้น จามาลเนี่ยก็ได้กลับไปหาชายแก่อีกแล้วเพราะอยากให้ชายแก่เนี่ยช่วยอ่านงานเขียนเรื่องอื่นของเขาด้วย ซึ่งเมื่อมาถึงจามาลเนี่ยก็ยังเป็นฝ่ายพูดเจ้ยแจ้วอยู่คนเดียว จนชายแก่เนี่ยต้องบอกให้เขารีบคนซุปในชามก่อนที่มันเนี่ยจะจับตัวเป็นก้อนเสียก่อน และเขาเนี่ยก็ได้เอาให้เด็กชายดูว่าความจริงแล้วสิ่งที่เขาเนี่ยกำลังส่องดูนอกหน้าต่างและก็ถ่ายวิดีโอเอาไว้ทุกวันก็คือนกสีเหลืองตัวเล็กน่ารักตัวหนึ่งเพียงเท่านั้น และเมื่อได้คุยอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วจามาลเนี่ยก็ได้ลาชายแก่ก่อนที่เขาเนี่ยจะกลับบ้านของตนเองไป โดยที่ในเช้าวันต่อมาจามาลเนี่ยก็ยังไปโรงเรียนตามปกติ และเขาเนี่ยก็ได้ไปเล่นบาสเกตบอล แต่ด้วยความที่เขาได้เป็นเด็กผิวสีทำให้จามาลเนี่ยจึงถูกเพื่อนร่วมทีมฝั่งตรงข้ามรับน้องแล้วก็จัดหนักให้เขาตอนซ้อม และพอเขาไม่กลัวเขาเนี่ยก็ถูกฝั่งตรงข้ามผลักจนล้ม ซึ่งพอถึงตอนพักกลางวันแคลร์เนี่ยก็ได้บอกกับเขาว่าพวกนั้นเนี่ยก็เป็นแค่เด็กบ้านรวยที่ต้องการความสนใจและก็อยากได้ซีนเพียงเท่านั้น ก่อนที่เธอจะเอาหนังสือของฟอเรสเตอร์ให้เขาดู และพอจามาลเนี่ยได้เห็นรูปวัยหนุ่มของนักเขียนฟอเรสเตอร์ที่ด้านในปกเขานี่ก็รีบขอตัวจากแคลร์เพื่อไปตรวจสอบอะไรบางอย่างในทันที ซึ่งหลังจากนั้นจามาลเนี่ยก็ได้ไปใช้คอมพิวเตอร์ที่ห้องสมุดเพื่อค้นหาข้อมูลของวิลเลียมฟอเรสเตอร์ และเขาเนี่ยก็นั่งอ่านประวัติฟอเรสเตอร์ว่าเขาเนี่ยเกิดที่สกอตแลนด์และก็ย้ายมาอยู่ที่นิวยอร์กกับครอบครัว และเขาเนี่ยก็เคยได้รับรางวัลหนังสือยอดเยี่ยมแห่งปี จากนั้นเขาเนี่ยก็ไปหาชายแก่และก็เอาหนังสือของชายแก่เองออกมาให้ดู ก่อนจะบอกว่าเขารู้ว่าคนเขียนคือใคร แต่ฟอเรสเตอร์เนี่ยก็ไม่ชอบให้ใครมาพูดถึงหนังสือหรือว่าชีวิตของตัวเอง จึงขอให้เด็กชายเนี่ยไม่เอาเรื่องของเขาหรือว่าเรื่องที่นี่ไปบอกหรือพูดกับใคร ซึ่งเด็กชายเนี่ยก็ให้สัญญาเป็นอย่างดีเพื่อแลกกับการที่ฟอเรสเตอร์จะช่วยเรื่องงานเขียนของเขาโดยที่จามาลเนี่ยจะต้องไม่มีคำถามถึงชีวิตหรือว่าครอบครัวของฟอเรสเตอร์รวมทั้งคำถามเกี่ยวกับหนังสือเพียงเล่มเดียวของเขาด้วย ซึ่งในตอนนี้ทางด้านของตัวจามาลเองเขาเนี่ยก็ยังพยายามปรับตัวเข้ากับโรงเรียนใหม่ และก็ยังคงกลับไปหาเพื่อคุยเล่นกับเพื่อนเก่าอยู่เป็นประจำและอีกไม่นานที่โรงเรียนของจามาลก็จะมีการแข่งขันการเขียนประจำปีขึ้นในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้านี้ ทำมาจากด้านของอาจารย์คลอฟอร์ดที่ได้อ่านงานเขียนจากโรงเรียนเดิมของจามาลเขาเนี่ยก็บอกว่างานเขียนในการสอบของเขาเนี่ยน่าประทับใจอยู่แต่งานในห้องเรียนก่อนหน้านั้นมันเนี่ยดูไม่สวยงามสักเท่าไหร่ ทำให้อาจารย์เนี่ยก็เลยยังไม่พอใจในผลงานของเขาแต่จามาลเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรอาจารย์ไป และการที่เขาเนี่ยนิ่งเฉยใส่อาจารย์ก็ทำให้จอห์นเพื่อนร่วมชั้นเรียนคนหนึ่งได้เข้ามาทักทายและคุยด้วยอย่างเป็นมิตร และหลังจากที่เลิกเรียนตอนนี้จามาลเนี่ยก็สามารถไปหาฟอเรสเตอร์ได้ทุกวันแล้ว และพวกเขาเนี่ยก็สนิทกันมากขึ้น ซึ่งจามาลเนี่ยก็ได้รู้ว่าชายแก่เนี่ยไม่ยอมใช้ชื่อจริงแต่ใช้ชื่อว่าโจแฮนเซนกับคนที่มาส่งของและเป็นธุระให้เกือบทุกอย่างเพราะเขาเนี่ยไม่ออกจากบ้านเลย และหลังจากที่ได้คุยกันพอชายแก่ได้รู้ว่าจามาลเนี่ยถูกอาจารย์สบประมาทมา เขาเนี่ยจึงสอนให้เด็กชายเขียนโดยใช้ใจอย่าไปคิดอะไรเยอะก่อนที่เขาเนี่ยจะแสดงให้ดูว่าทันทีที่เขาจะหลดนิ้วลงบนพิมพ์ดีดเขาเนี่ยก็สามารถพิมพ์เรียงความออกมาหนึ่งหน้าได้ภายในเวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งนาทีเท่านั้น ทำเอาเด็กชายเนี่ยถึงกับอึ้งไปเลย แต่ชายแก่เนี่ยก็ยังให้จามาฝึกพิมพ์ดีดให้คล่องเพื่อจะได้สัมผัสถึงความรู้สึกในการพิมพ์ให้ดีและราบรื่นพร้อมกับที่เขาเนี่ยกำชับเด็กชายก่อนเขากลับ ว่าทุกอย่างที่พวกเขาเขียนที่นี่จะต้องอยู่แค่ในห้องนี้เท่านั้นและมันเนี่ยต้องไม่เล็ดลอดออกไปข้างนอกโดยที่ไม่มีข้อแม้ด้วย และในวันต่อมาจามาเนี่ยก็ไปโรงเรียนตามปกติและเขาเนี่ยก็ไปเล่นบาสตามกิจวัตรประจำวัน แต่ทว่าจามาเนี่ยก็ยังมีปัญหากับเพื่อนในทีมบาสเกตบอลทำให้พวกเขาเนี่ยเกิดทะเลาะกันระหว่างซ้อมจนทำให้ครูฝึกเนี่ยทำโทษด้วยการให้ชูตบอลคนละห้าสิบครั้งซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ชูตลงทุกลูกทั้งสองคน แต่ถึงอย่างนั้นเพื่อนคนนั้นเนี่ยก็บอกไม่ให้จามาคิดว่าพวกเขาเหมือนกันอยู่ดี และเมื่อกลับเข้ามาที่คลาสจามาเนี่ยก็ถูกอาจารย์คลอฟอร์ดเรียกไปชมว่างานเขียนล่าสุดที่เขาส่งมานั้นมันเนี่ยมีการพัฒนาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แถมเขาเนี่ยยังเพิ่งเขียนมันเมื่อคืนและก็ส่งในวันนี้อีกต่างหาก แต่จามาเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกดีใจอะไรต่อหน้าอาจารย์ ซึ่งในคืนนั้นจามาเนี่ยก็ได้ไปนั่งดูหนังกับชายแก่ในห้องของเขา และพวกเขาเนี่ยก็พูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นเกี่ยวกับหนังด้วยกัน โดยชายแก่เนี่ยก็รู้จักคอฟอร์ดอยู่บ้างจึงได้เล่าให้ฟังว่าคลอฟอร์ดเนี่ยเคยเขียนหนังสือหลังจากตัวเขาเอง สองสาม ปีแต่ก็ถูกปฏิเสธการพิมพ์ แต่แทนที่คลอฟอร์ดเนี่ยจะเขียนเล่มใหม่ขึ้นมาเขาเนี่ยกลับเปลี่ยนงานไปสอนการเขียนแทน ทำให้ดังนั้นจามาเนี่ยจึงควรระลึกเอาไว้ว่าคุณครูที่เคยผิดหวังมาก่อนอาจจะเป็นครูที่มีประสิทธิภาพมากหรือว่าอาจจะอันตรายมากก็ได้ และในวันต่อมาเมื่อจามาเนี่ยได้มาถึงที่โรงเรียน มันเนี่ยก็เป็นเวลาที่ทีมบาสเกตบอลของโรงเรียนสองทีมจะต้องแข่งขันกัน ซึ่งจามาเนี่ยก็เล่นออกมาได้ดีเลยทีเดียว และในเย็นวันนั้นฟลายเพื่อนที่โรงเรียนเก่าก็ได้มาชวนให้จามาไปสังสรรค์กันตอนคืนวันศุกร์แต่เขาเนี่ยก็ปฏิเสธไปว่าเขาเนี่ยมีธุระต้องไปทำอย่างอื่นต่อ ทำให้ฟลายเนี่ยรู้สึกว่าเพื่อนเปลี่ยนไปและธุระที่ว่าก็คือการไปร่วมงานเลี้ยงของโรงเรียนใหม่นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่เขาเนี่ยได้พูดคุยกับแคลร์มากขึ้นเธอเนี่ยก็ได้ชวนเขาออกมาเดินเล่นข้างนอก ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้สอนเธอเล่นบาสเกตบอลนิดหน่อยทำให้ทั้งคู่เนี่ยจึงได้ใกล้ชิดและสนิทกันมากขึ้นจนพ่อของเธอที่เป็นอาจารย์ในโรงเรียนได้เดินมาตามเธอกลับบ้านไป โดยที่ในตอนนี้ทางด้านของฟอเรสเตอร์เขาเนี่ยก็ยังคงสอนวิธีการเขียนที่ถูกต้องให้กับจามาลต่อไป แม้ว่าบางครั้งเด็กชายเนี่ยจะแย้งด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของเขาบ้าง แต่ฟอเรสเตอร์เนี่ยก็ต้องยอมรับว่างานเขียนที่เด็กชายเอาหัวข้อเรื่องของเขาไปเขียนต่อยอดนั้นเขาได้เขียนได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว และพอตัวของจามาลได้ถามเรื่องที่ชายแก่เนี่ยไม่ออกไปข้างนอกบ้านบ้างหรอฟอเรสเตอร์เนี่ยก็เลยบอกว่าข้างนอกเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว ทำให้เด็กชายเนี่ยก็เลยถามต่อถึงตอนที่คนเนี่ยยังอ่านหนังสือกันอยู่ ชายแก่เนี่ยจึงได้ทีให้เขาไปยืมหนังสือของตัวเองจากห้องสมุดไปลองอ่านดูและเขาเนี่ยจะได้รู้เอง แต่หนังสือของฟอเรสเตอร์ทุกเล่มในห้องสมุดก็ถูกคนยืมไปหมดแล้ว ทำให้เขาเนี่ยก็เลยกลับมาหาชายแก่พร้อมกับอาหารเย็นที่เขาจ่ายเงินซื้อมาเองเพราะว่าตัวจามาลเนี่ยโทรมาถามแล้วแต่กลับไม่มีคนรับสายเลย และนั่นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าฟอเรสเตอร์เขาเนี่ยปิดเสียงโทรศัพท์มานานมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว และในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังกินอาหารเย็นกันไป จามาลเนี่ยก็ได้ยิงคำถามให้ชายแก่ไม่หยุด โดยเขาเนี่ยก็ได้เล่าว่าตอนเขาเป็นนักเรียนชายแก่เนี่ยก็เคยประกวดการเขียนและชนะได้รางวัลมาแต่พอได้รู้ว่าเดี๋ยวนี้คนที่ชนะจะต้องออกไปอ่านงานเขียนของตัวเองหน้าเสาธงเขาเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่ามันจะได้ประโยชน์อะไร ซึ่งคนเขียนเนี่ยต้องเขียนงานขึ้นมาเพื่อให้คนอื่นเอาไปอ่านเองและหนังสือของเขาเขาเนี่ยก็ขอเลือกอ่านแบบเป็นส่วนตัวไม่ขอไปอ่านในที่สาธารณะอย่างแน่นอน โดยพอคุยกันมาถึงตรงนี้จามาลเนี่ยก็ได้ถามไปถึงว่าชายแก่เนี่ยเคยแต่งงานมาก่อนไหม แต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรแต่ให้คำแนะนำถึงเด็กสาวที่จามาลพูดถึงบ่อยๆว่าผู้หญิงคนนั้นชอบของขวัญที่คาดไม่ถึงในเวลาที่คาดไม่ถึงเช่นกัน และถึงแม้ว่าตัวของจามาลเขาเนี่ยจะไม่แน่ใจว่าควรเชื่อคำแนะนำเรื่องผู้หญิงจากฟอเรสเตอร์หรือไม่ แต่เขาเนี่ยก็ได้เอาของขวัญที่เป็นหนังสือที่มีลายเซ็นของฟอเรสเตอร์ไปให้แคลร์และเธอเนี่ยก็ดีใจมากที่ได้รับมัน โดยที่จามาลเนี่ยก็ไม่ได้บอกเธอว่าเขาเนี่ยได้มันมายังไง และเธอเนี่ยก็ขอให้เขาสอนเธอเล่นบาสเกตบอลเพิ่มอีกด้วยแต่ทว่าเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้รับปากเพราะไม่แน่ใจว่าพ่อของเธอเนี่ยจะชอบใจหรือไม่ และในเวลาเดียวกันอีกที่ทางด้านหนึ่งทางด้านของอาจารย์คลอฟอร์ดเขาเนี่ยก็สงสัยว่าจามาลเนี่ยอาจจะไม่ได้เขียนงานของเขาด้วยตัวเอง บางทีเขาเนี่ยอาจจะไปลอกงานของใครมาเพราะมันเนี่ยดูดีและน่าทึ่งเกินไปสำหรับเขามาก แต่อาจารย์คนอื่นๆเนี่ยก็เห็นว่าจามาลเนี่ยก็ทำได้ดีเยี่ยมในวิชาเรียนอื่นๆรวมทั้งเขาเนี่ยยังเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลที่ดีและก็แข่งให้โรงเรียนชนะมาหลายนัดแล้วด้วย แต่คลอฟอร์ดเนี่ยก็ยังคงไม่เลิกสงสัยในตัวจามาลอยู่ดี ส่วนทางด้านของจามาลเขาเนี่ยก็ได้รู้เหตุผลที่ฟอเรสเตอร์ตีพิมพ์หนังสือเพียงแค่เล่มเดียว โดยแม้ว่าจะมีคนรักหนังสือของเขามากมายแต่พวกนักวิจารณ์เนี่ยก็อ่านเพียงแค่ย่อหน้าแรกแล้วก็พยายามจะหาคำตอบว่าชายแก่เนี่ยต้องการจะบอกอะไรกันแน่พร้อมกับที่พวกนักวิจารณ์เนี่ยทำลายมันลงภายในชั่วข้ามคืนทำให้ฟอเรสเตอร์เนี่ยจึงตัดสินใจได้ในทันทีว่าเพียงเล่มเดียวมันก็เกินพอแล้ว และวันนี้กว่าที่จามาลเนี่ยจะพิมพ์งานของเขาเสร็จฟอเรสเตอร์เนี่ยก็ผล็อยหลับไปบนเก้าอี้โซฟาแล้วทำให้เด็กชายเนี่ยจึงห่มผ้าปิดไฟให้กับชายแก่ก่อนที่เขาเนี่ยจะกลับบ้านของตัวเองไป และต่อมาในวันรุ่งขึ้นทางด้านของจามาลเขานี่ก็ได้ตั๋วเข้าสนามเบสบอลมาสามใบ ทำให้เขาเนี่ยจึงมาคะยั้นคะยอให้ฟอเรสเตอร์ออกไปกับเขา อย่างน้อยๆเนี่ยก็ชวนเขาออกมาในเวลากลางคืนทำให้ชายแก่เนี่ยจึงยอมไปด้วยแต่ก็แต่งตัวมิดชิดแถมยังใส่แว่นกันแดดออกไป โดยที่ในสถานีรถไฟใต้ดิน คนเนี่ยก็เยอะมากทำให้จามาลเนี่ยก็เลยเดินแยกไปเอาใบรายการแข่ง ส่วนทางด้านของฟอเรสเตอร์ที่พยายามเดินไม่สบตาใคร ก็ได้พลัดหลงกับเด็กชาย ทำให้ชายแก่เนี่ยก็ได้เดินไหลไปกับฝูงชน ก็จะถูกเบียดถูกดัน จนอาการวิตกกังวลของเขากำเริบ ก่อนที่เด็กชายเนี่ยจะหาเขาเจอในมุมมืด และจึงพาเขาออกไปจากที่นั่น เพื่อไปอีกที่ที่เขารู้จักแทน และเมื่อออกมากันแล้ว จามาลเนี่ยก็ได้พาชายแก่เข้าไปยังทางชั้นล่างของสนามที่เงียบสนิท เพราะวันนี้เนี่ยไม่มีการแข่งขัน เขาเนี่ยพาฟอเรสเตอร์มา เพราะวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของชายแก่ ทำให้ฟอเรสเตอร์จึงเล่าว่า เขาเนี่ยเคยมาดูการแข่งขันทุกเกมกับน้องชายที่นี่ จนกระทั่งน้องของเขาเนี่ยทิ้งไปเพราะสงคราม และพอกลับมาอีกที เขาเนี่ยก็กลายเป็นคนพูดน้อยลง ดื่มเหล้ามากขึ้น ทำให้ชายแก่จึงสัญญากับแม่ว่าจะช่วยให้เขาดีขึ้นเอง ทำให้ในคืนหนึ่งชายแก่เนี่ยจึงได้ไปหาน้องชายของเขา ซึ่งหลังจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้อาสาจะขับรถไปส่งที่อพาร์ตเมนต์ แต่ฟอเรสเตอร์เนี่ยก็ปฏิเสธ ก่อนจะปล่อยให้น้องชายที่เพิ่งผ่านสงครามมาขับรถกลับไปคนเดียว และจู่ๆในกลางดึกคืนนั้น เขาเนี่ยก็ได้รับข้อความจากโรงพยาบาล ในขณะที่น้องชายของเขาเนี่ยนอนหนาวอยู่ที่นั่น แต่นางพยาบาลกลับพิมพ์มาบอกว่าชื่นชอบหนังสือของเขามาก แล้วภายในระยะเวลาห้าเดือนหลังจากนั้น เขาเนี่ยก็ต้องสูญเสียทั้งน้องชายและพ่อแม่ของตัวเองไป ทำให้ทุกอย่างเนี่ยจึงเปลี่ยนไปจากเดิม และหลังจากที่พวกเขาเนี่ยคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว จามาลเนี่ยก็ได้ไปส่งชายแก่ที่อพาร์ตเมนต์ ทำให้ชายแก่เนี่ยก็เลยบอกเขาว่า คืนนี้เนี่ยเป็นคืนที่ดีที่สุดคืนหนึ่งของเขาเลย ก่อนที่เขาเนี่ยจะเข้าห้องไป ส่วนทางด้านของจามาลเขาเนี่ยก็ได้เดินออกไปกับฟรายที่มานั่งรอเขาอยู่ใต้ตึก ซึ่งเด็กชายเนี่ยก็บอกเพื่อนแค่ว่าชายแก่เนี่ยคืออาจารย์ของเขา และหลังจากเหตุการณ์นั้นพอถึงในเช้าวันต่อมา วันนี้เนี่ยจามาลก็ได้รับโน้ตให้ไปพบกับอาจารย์คลอฟอร์ดหลังเลิกเรียน เพราะอาจารย์เนี่ยต้องการคุยกับเขาตรงๆ เกี่ยวกับงานเขียนอันล่าสุดของจามาล ถึงแม้ว่าอาจารย์เนี่ยจะชอบมันมากก็จริง แต่พัฒนาการด้านการเขียนของเด็กชายเนี่ยก็ดูผิดปกติ ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็สรุปได้เป็นสองทางว่า เด็กชายเนี่ยได้รับพรสวรรค์มาอย่างคาดไม่ถึงในเวลาอันสั้น หรือไม่เด็กชายเนี่ยก็ไปได้แรงบันดาลใจของคนอื่นมา ทำให้ในการมอบหมายงานครั้งต่อไปในอีกสองอาทิตย์ข้างหน้า อาจารย์เนี่ยจึงต้องการให้จามาลมานั่งเขียนงานที่ออฟฟิศของเขา เพื่อจะได้พิสูจน์ไปเลย ว่าเขาเนี่ยไม่ได้ไปลอกงานของใครมาดัดแปลง และพอได้ยินอาจารย์พูดมาแบบนั้น จามาลเนี่ยก็โมโหมากที่อาจารย์เนี่ยไม่เชื่อใจเขา ก่อนที่เขาเนี่ยจะไประบายกับฟอเรสเตอร์ ว่าในอีกสองอาทิตย์ข้างหน้า เขาเนี่ยจะไม่เขียนอะไรให้อาจารย์คอฟอร์ดทั้งนั้น แต่ชายแก่เนี่ยก็พูดโน้มน้าวให้จามาลใจเย็นลง ว่าคลอฟอร์ดเนี่ยก็แค่ไม่เข้าใจ ว่าทำไมเด็กผิวสีจากครอบครัวยากจน จะสามารถทำอะไรยากๆแบบนี้ได้ยังไง และพอวันนั้นมาถึง จามาลเนี่ยก็ได้ไปนั่งเขียนงานอยู่ในห้องของอาจารย์คลอฟอร์ดจนได้ โดยที่ต่อมาในคาบเรียนคาบเรียนหนึ่งคลอฟอร์ดเนี่ยก็ได้เรียกให้จอห์นลุกขึ้นมาตอบคำถามของเขาแต่จอห์นเนี่ยก็ตอบไม่ได้ ทำให้คลอฟอร์ดจึงพูดให้เขาอายเพื่อนร่วมห้อง ทำให้จามาลเนี่ยก็เลยพยายามจะช่วยจอห์นซึ่งเขาเนี่ยก็แย้งว่าคลอฟอร์ดเนี่ยใช้คำผิดไปคำหนึ่งก่อนจะแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยรู้จักนักเขียนทุกคนที่คลอฟอร์ดพูดถึงไป ทำให้สุดท้ายจามาลเนี่ยก็ได้ถูกคลอฟอร์ดไล่ออกไปนอกห้อง และแคร์เนี่ยก็ได้ตามเขาออกมาก่อนจะพยายามอธิบายไม่ให้เขาเนี่ยยุ่งกับคลอฟอร์ด เพราะจามาลเนี่ยยังไม่รู้ว่าคลอฟอร์ดสามารถทำอะไรได้บ้างแต่ตัวของจามาลเขาเนี่ยก็ไม่สนใจอะไรอีกแล้ว และพอการกระทำก่อนหน้าของเขาทำให้จามาลเนี่ยก็เลยถูกคลอฟอร์ดกับคณะกรรมการโรงเรียนเรียกไปพบอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้เนี่ยก็เกี่ยวกับงานเขียนที่เขาส่งเข้าประกวดเพราะว่าอาจารย์ได้พบว่าชื่อเรื่องของเขามันเป็นหัวข้อรองของบทความเรื่องปีที่ดีที่สุดของเบสบอลในนิตยสารปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่เขียนโดยวิลเลียมฟอเรสเตอร์ โดยอาจารย์เนี่ยก็เข้าใจว่าเรียงความของเขาเนี่ยถูกเขียนขึ้นมาใหม่แต่ก็ยังติดใจในชื่อเรื่องที่เหมือนของฟอเรสเตอร์ไม่มีผิด ว่าเขาเนี่ยมีคำอธิบายอะไรไหมหรือว่าได้รับอนุญาตจากฟอเรสเตอร์ให้ใช้ชื่อเรื่องนี้หรือเปล่า แต่จามาลเนี่ยก็รักษาสัญญาเป็นอย่างดีก่อนจะตอบไปแค่ว่านี่เนี่ยเป็นงานเขียนของเขาเอง ทำให้เขาเนี่ยก็เลยถูกคลอฟอร์ดเพ่งเล็งและจะส่งเรื่องเข้าบอร์ดบริหารให้พิจารณาการให้ทุนกับเขา รวมไปถึงตัวของเขาจะถูกห้ามไม่ให้เล่นบาสเกตบอลในอนาคตอีกด้วย เว้นแต่ว่าเขาเนี่ยจะเขียนจดหมายขอโทษและก็ออกไปอ่านงานของเขาที่หน้าชั้นให้เพื่อนๆฟัง และคลอฟอร์ดเนี่ยก็ยังเตือนอีกว่าไม่ให้เขาเนี่ยต้องทำให้อาจารย์เสียหน้าในชั้นเรียนเช่นคราวที่แล้วอีก และด้วยความโมโหทำให้ในเย็นวันนั้นจามาลเนี่ยก็ได้ไปลงกับฟอเรสเตอร์ก่อนจะโทษว่าชายแก่เนี่ยไม่เคยบอกเลยว่าชื่อเรื่องนั้นมันเนี่ยเคยถูกเอาไปใช้ตีพิมพ์แล้ว ทำให้ชายแก่เนี่ยจึงย้อนกลับว่าเขาเองเนี่ยก็สัญญาว่าทุกอย่างที่เขียนที่นี่จะไม่ถูกเอาออกไปจากห้องนี้เด็ดขาด ทำให้เด็กชายเนี่ยก็เลยยอมรับผิดซึ่งชายแก่เนี่ยจึงบอกว่าเขาได้ควรเขียนจดหมายขอโทษเสียและก็ปฏิเสธคำขอที่จามาลขอให้เขาเนี่ยช่วยยืนยันว่าเขาเนี่ยได้รับอนุญาตให้ใช้ชื่อเรื่องนั้นแล้ว และพอเป็นแบบนั้นเด็กชายเนี่ยจึงยิ่งระบายความโกรธออกมา โดยเขาเนี่ยก็ตอบว่าว่าชายแก่เนี่ยก็แค่คนขี้ขลาดแค่ออกจากบ้านเนี่ยก็ยังไม่กล้าเลย และพอได้ยินแบบนั้นทำให้ชายแก่เนี่ยก็โมโหมาก และทั้งสองเนี่ยก็เถียงกันอยู่พักใหญ่ก่อนที่จามาลเนี่ยจะออกมาจากบ้านแบบที่ไม่เอาอะไรอีกแล้ว และก่อนที่การพิจารณาทัณฑ์บนจะมาถึงจามาลนี่ก็ยังมีโอกาสได้ลงแข่งบาสระดับรัฐอยู่ และเขาเนี่ยก็ได้รับโอกาสในการลบความผิดทุกอย่างแถมจะได้ทุนในปีหน้าด้วย หากเขาได้พาทีมโรงเรียนชนะได้ ซึ่งในเกมการแข่งขันคะแนนของสองทีมเนี่ยก็สูสีกันมาก จนในช่วงท้ายๆทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ทำฟาวล์ และจามาลเนี่ยก็ได้ชูตลูกโทษ แต่ด้วยความตื่นเต้นและกังวลเขาเนี่ยก็ชูตไม่ลงทั้งสองลูกเลย ทำให้สุดท้ายทีมของเขาเนี่ยก็ต้องแพ้ไป โดยทางด้านของฟอเรสเตอร์ที่ดูถ่ายทอดสดอยู่ในห้องพอเกมจบเขานี่ก็ปั่นจักรยานออกตามหาจามาลไปทั่วแต่เด็กชายเนี่ยก็ได้เดินกลับบ้านไปตามลำพังแล้ว และเมื่อมาถึงที่บ้านในขณะที่จามาลเนี่ยหลับไป พี่ชายของเขาเนี่ยก็ได้เข้ามาในห้องก่อนจะเห็นจดหมายจ่าหน้าซองถึงฟอเรสเตอร์ที่วางอยู่บนโต๊ะของน้องชาย ทำให้เขาเนี่ยก็เลยอ่านมันก่อนจะถือวิสาสะเอาจดหมายไปให้ชายแก่ในวันรุ่งขึ้น พร้อมบอกว่าวันนี้น้องชายของเขาเนี่ยออกไปเรียนตามปกติแล้วทั้งๆที่เพิ่งเจอเรื่องแย่ๆมา ซึ่งในวันนี้คนที่ลงประกวดการเขียนพวกเขาเนี่ยก็ต้องออกไปอ่านงานของตัวเองที่หน้าชั้นเรียน และจามาลเนี่ยก็ได้มาถึงโรงเรียนแต่เช้าโดยมีแคลร์เนี่ยมานั่งข้างๆแล้วก็จับมือของเขาเอาไว้ ซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆบางคนออกไปอ่านงานของตัวเองแล้ว จู่ๆฟอเรสเตอร์เนี่ยก็ได้โผล่เข้ามาขอกับคลอฟอร์ดให้เขาเนี่ยได้อ่านอะไรสักเล็กน้อย ก่อนที่ชายแก่เนี่ยจะแนะนำตัวเองต่อหน้าอาจารย์และนักเรียนด้วยความประหม่าก่อนที่จะอ่านจดหมายที่จามาลเขียนอย่างสละสลวยและซาบซึ้งออกมา โดยชายแก่เนี่ยก็ได้เปิดเผยว่าจามาลเนี่ยเป็นเพื่อนของเขาและเพื่อนตัวน้อยนั้นก็ได้รักษาสัญญากับเขาอย่างดี และวันนี้เนี่ยเขาก็ได้ช่วยจามาลให้พ้นผิดทุกกรณีแถมยังได้รับเสียงปรบมือจากเพื่อนทุกคนสำหรับผลงานของเขาด้วย และเมื่อเป็นแบบนั้นทำให้ชายแก่และเด็กชายเนี่ยก็กลับมาเข้าใจกันดีอีกครั้ง ซึ่งฟอเรสเตอร์เนี่ยก็ได้บอกกับจามาลว่าเขาเนี่ยจะกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดที่สกอตแลนด์หลังจากนี้ ทำให้ทั้งสองเนี่ยจึงบอกลากันด้วยดี และเมื่อวันเวลาได้ผ่านเลยไป ในปีสุดท้ายของภาคการศึกษา จามาลเนี่ยก็ได้พบกับสตีฟทนายของฟอเรสเตอร์ที่ได้มาแจ้งข่าวว่าชายแก่เนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วจากโรคมะเร็งที่ตรวจเจอตั้งแต่เมื่อ สองถึงสาม ปีก่อน และเขาเนี่ยก็ได้มอบอพาร์ตเมนต์ของเขาให้กับเด็กชาย ซึ่งในจดหมายฉบับสุดท้ายชายแก่เนี่ยก็เขียนบอกลาและก็ได้ขอบคุณทุกอย่างในระหว่างที่พวกเขาเนี่ยเคยอยู่ด้วยกัน และการบอกลานั้นก็ทำเอาเด็กชายเนี่ยต้องน้ำตาซึม และเขาเนี่ยก็ยังทิ้งร่างหนังสือเล่มที่สองที่เขาเริ่มเอาไว้ให้จามาลเนี่ยช่วยสานต่องานของเขาให้จบอีกด้วย ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Finding Forrester โดยหลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่องนี้ผมเนี่ยก็รู้สึกชื่นชอบหนังเรื่องนี้มากเลยครับโดยปกติเนี่ยผมไม่ค่อยชอบดูหนังแนวดราม่าสักเท่าไหร่แต่เรื่องนี้เนี่ยกลับเป็นข้อยกเว้นเพราะมันเนี่ยดำเนินเรื่องได้ดีมากๆถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหาหนังดีๆสักเรื่องดูอยู่แล้วก็เรื่องนี้นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่ผมเนี่ยอยากแนะนำเลยครับ และในส่วนของเรื่องคะแนน หนังเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ เจ็ดจุดสาม เต็ม สิบ คะแนนครับ ส่วนใน Wanna Tell Score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ แปด เต็ม สิบ คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป พวกผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆอีกมากมาย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ติดตามกัน ก็ฝากเพื่อนๆไปกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากทางเรา สำหรับวันนี้ พวกเรา I Wanna Tell เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ